โอ้ยเสียวอ่ะตั้ม กอดผา มันน่ากลัวมากป้าเสียวไหม เอาดิ
ArmTum Family
สวยจุง เป็นไงคะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นมาแล้ว สวยจุง งามมากค่ะ ถ่ายรูปกันทุกคน ใส่ได้ตรงไหนคะ ใส่ตรงนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหลวงพ่อท่านอยู่
เดี๋ยวเราแวะเติมพลัง <coughs> หน้าไปรษณีย์ก็จะมีเมนูเช้าๆ ทั้งนมร้อน ก๋วยเตี๋ยว แล้วก็อะไรคะเนี่ย อิมอิมกินอะไรอยู่คะ ข้าวต้ม
ข้าวต้ม
มีกาแฟด้วย อร่อยไหมคะ ข้าวต้มเห็ดหอม แก้หนาวได้ดีมาก
พี่ฟอร์ดนะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปไร่ จี บี ทุ่งกังหันลม
การเดินทาง
โอ้บ้านสวย
ก็
มีต้นกล้วย
โอ้ยถ้ามีบ้านอยู่ตรงนี้นะ มาขอปลูกอยู่ตรง
ต้นกล้วยเยอะ
นี่ข้าวโพดทั้งภูเขาเลยค่ะ
นี้ได้ไหม
โอ้ แล้วลงไปเก็บเกี่ยวยังไงเนี่ย
อยากมาปลูกอยู่ตรงนี้จังเลย
ส่วนใหญ่เขาจะปลูกข้าวโพดกันเนาะ
นี่ไงกันหา
ข้าวโพดยิ้มเลย
ข้าวโพดอร่อย
แม่กันหา
ย่าชอบเลย หายาก
โย่ถึงแล้ว วันนี้ตอนนี้เราอยู่กันที่ อะไรเนี่ยไร่อะไรเนี่ยตอนเนี้ยมีหลายไร่มากเลยนะคะบนนี้ ติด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 กันหมดเลย สวยทั้งหมด
หรือสวน
ชมสวนดอกไม้นี
เราเล่นตอนนี้เราอยู่นี่
่ถ่ายรูปนี่
พาเข้าป่า
โอ้โหนู่นมีหอคอยด้วยนะ เราสามารถไปถ่ายรูปบนนั้นได้ นี่มีชิงช้า
ยี่สิบบาทได้เดินขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
แต่ถ้าเราไปไล่ จี บี เราก็จะมีชิงช้ายักษ์นะทางนู้นอ่ะเราต้องเดินไป
เราก็เดินไปอีก
หรือว่าตรงนี้มีแล้ว ว้าถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม อีมคุยกับใครอยู่คะเนี่ย
กับกระต่าย
พี่กระต่าย อีกทีอีกทีอีกทีนึงคนกำลังคนเดิน เดี๋ยวเราขึ้นรถสองแถว ซื้อตั๋วยี่สิบ
ปิดซะแบบ
รถกำลังจะไหล รถกำลังจะไหลไปมิมเกาะป๊าป๊าไว้นะ เฮ้ยแม่นั่งตรงนี้นี่โดนไหลเลยเนี่ย ขึ้นเขาคิชกูฏเลยอะ ตื่นเต้นไหม จะไหลไหมเนี่ย โอ้โห กลัวไหมตุน อ้ายเสียว โอ้ยเสียวอ่ะตาม กอดป๊าป๊าไว้ โอ้ยทุกคนขา มันน่ากลัวมาก ถึงเธอถึงเธอถึงเธอ
เฮ้ยเดี๋ยวให้ติ๊บคนขับคนสักร้อยได้ไหม
เดี๋ยวรอ
โอ้ยเฉียวมาก นั่งผิดชีวิตเปลี่ยนนะนั่งหลังอะ ต้องนั่งตรงนี้ต้องนั่งข้างใน นี่เป็นร้านกาแฟค่ะ เป็นร้านกาแฟ พี่ภูแก้วพีค ปิ้ง ถ่ายตรงนี้ก่อนมานี่ก่อนนี่มาทางนี้ก่อน เสียวอ่ะ
หนูก็เสียว
แม่เสียวกว่าอีกเสียวล่นมากเลยอะตามจับมือลูกหน่อย เห็นมือปะ อู้สวยมาก กลัวไหมพี่ตุล ขากลับเราต้องนั่งข้างนอก ส่วนขาขึ้นอะ ขาขึ้นอะเราควรนั่งข้างในเราไม่ควรนั่งข้างนอกไม่งั้นเราโดนทับแบนอะตอนขึ้นอะ สวยมากเลยค่ะทุกคนข้างบนเนี้ย ควรจะมาเช็คอิน ดูสิ สวยจริง สวยจริงบรรยากาศดีแสดงว่าถ้าเรามาแต่เช้าเจ็ดโมงอาจจะเจอทะเลหมอกก็ได้นะ เหมือนในรูปอะ
รูปรูปผมเคยถ่ายติดหรือเปล่า
ติด นี่มีรังนกด้วยนะใครจะเข้าไปนอน
ต้องข้ามไป
ต้องข้ามไป
ต้องข้ามไปให้ได้
โหทุกคนดูวิวดูวิวดูวิว
ต้องข้ามไปให้ได้แม่
สามร้อยหกสิบองศาเห็นไหม มุมนี้สามร้อยหกสิบองศา ทุกคนนี่จะเป็นบันไดเดินมา เฮ้ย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  ลงทางที่เขาให้ลง โอ้ยพาโนรามา ป้าว่ามันจะเสียวไหม ดูในมือยักษ์สิ
เนี่ยแบบนี้ก็สวย
ป้าเสียวไหมย่า
ยังมาก็ล่นมารูเนี้ย
ว้า โอ้ทุกคน ค่ะสวยจังเลย
ทำไมซ้อนกันหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปหาลูกแก้วที่ซ่อนกันอยู่ เดี๋ยวเราจะไปตามหาลูกแก้วที่ซ่อนอยู่ในผานี้กัน
เดี๋ยวเขาบอกของ
ว่าอยู่ตรงไหน มาในช่วงเทศกาลเราก็ต้องตรวจวัดอุณหภูมิก่อน
ไปถึงดวงแก้วเห็นพระบ่วงมาร ขอพบพระศรีอานในอนาคตกาลเถิด
สาธุ
ใส่บ้าน
เอาดิ เจอลูกแก้วยัง อ่า เดินผ่านไปเลย เดินผ่านไปเลย
เจ๊นางพอแล้ว นี่นี่ นี่เลย ข้างล่างทายให้หน่อย ตามขึ้นมา
ArmTum Family.